อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สามมหาวรรคเล่มหนึ่ง ว่าด้วยผู้เคยเป็นเดียรถีย์และอาพาธห้า กัณฑ์ที่ยี่สิบแปดคัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยผู้เคยเป็นเดียรถีย์ และอาพาธห้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะโคปนะสมเยนะโยโสอัญญติทิยะปุโพ อุปชาเยนะสหธรรมิกังวุจจมาโนอุปชายัสสะวาทัง อาโรเปตวาตังเยวะติทายตนัง สังกามีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิตถารนัยไตรภาคกัณฑ์ที่ยี่สิบแปด ว่าด้วยผู้เคยเป็นเดียรถีย์และอาพาธห้าในคัมภีร์มหาวรรคตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวนั้นภิกษุผู้เคยเป็นเดียรถีย์องค์หนึ่งถูกอุปัชฌาย์ว่ากล่าวโดยชอบธรรม ก็ได้เถียงอุปัชฌาย์แล้วกลับไปเข้าเดียรถีย์อีก เวลาผู้นั้นกลับมาขออุปสมบทต่อภิกษุทั้งหลายอีกภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุใดเคยเป็นเดียรถีย์เมื่อถูกอุปัชฌาย์ว่ากล่าวโดยชอบธรรม โต้เถียงอุปัชฌาย์แล้วกลับไปเข้าเดียรถีย์อีก เวลาผู้นั้นมาไม่ควรให้อุปสมบท ถึงแม้ว่าผู้ใดเคยเป็นเดียรถีย์จำนงบรรพชาอุปสมบทในธรรมวินัยนี้ ต้องให้ผู้นั้นอยู่อบรมถึงสี่เดือน คือต้องให้ผู้นั้นปลงผมและหนวดเสียก่อนแล้วนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ห่มผ้าลดไหล่ข้างหนึ่งกราบเท้าภิกษุทั้งหลาย แล้วนั่งยองยองประคองอัญชลีขึ้นแล้วให้ภิกษุทั้งหลายบอกว่า เธอจงว่าอย่างนี้แล้วบอกให้ว่าพระไตรสรณคมถึงสามครั้ง ครั้นแล้วให้ผู้เคยเป็นเดียรถีย์นั้นเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าลดไหล่ข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุทั้งหลายแล้วนั่งยองๆประคองอัญชลีขึ้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าผู้เคยเป็นเดียรถีย์ชื่อนี้จำนงอุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้ ข้าพเจ้าขออยู่อบรมสี่เดือนต่อสงฆ์ดังนี้ถึงสามครั้ง แล้วให้ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยคำว่า ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าผู้เป็นเดียรถีย์ชื่อนี้จำนงจะอุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้ เขาขอการอยู่อบรมสี่เดือนต่อสงฆ์ ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วสงฆ์ควรให้การอยู่อบรมสี่เดือนแก่ผู้เคยเป็นเดียรถีย์ชื่อนี้อันนี้เป็นญัตติ ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าผู้เคยเป็นเดียรถีย์ชื่อนี้จำนงต่อการอุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้ เขาขอการอยู่อบรมสี่เดือนต่อสงฆ์สงฆ์ให้การอยู่อบรมสี่เดือนแก่ผู้เคยเป็นเดียรถีย์ชื่อนี้ การให้อยู่อบรมสี่เดือนแก่ผู้เคยเป็นเดียรถีย์ชื่อนี้สมควรแก่ท่านผู้ใด ขอให้ผู้นั้นนิ่งอยู่ไม่สมควรแก่ผู้ใดขอให้ผู้นั้นพูดขึ้น เป็นอันว่าสงฆ์ได้ให้การอยู่อบรมสี่เดือนแก่ผู้เคยเป็นเดียรถีย์ชื่อนี้แล้วข้อนี้ย่อมสมควรแก่สงฆ์เพราะฉะนั้นสงฆ์จึงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าขอจำเรื่องนี้ไว้ด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้เคยเป็นเดียรถีย์ต้องทำให้ภิกษุทั้งหลายยินดีอย่างนี้ ไม่ทำให้ภิกษุทั้งหลายยินดีอย่างนี้ไม่ทำให้ภิกษุทั้งหลายยินดีนั้นคืออย่างไร คือผู้เคยเป็นเดียรถีย์นั้นเข้าบ้านเข้าเกินไปเข้าบ้านเช้าเกินไปกลับมาสายเกินไปหนึ่งไปที่หญิงแพทยาอยู่หรือหาหญิงไม้ หรือไปหาหญิงไม้ไปหาสาวแก่ไปหาบัณฑิตไปหาภิกษุณีหนึ่ง ไม่ช่วยเหลือกิจน้อยใหญ่ ไม่เชื่อไม่ช่วยเหลือกิจน้อยกิจใหญ่ของเพื่อนภิกษุทั้งหลายหนึ่ง ไม่มีความพอใจแรงกล้าในอุเทศในปริปุจฉาในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาหนึ่ง เมื่อผู้เมื่อมีผู้ติเตียนผู้ที่ไปเข้าเดรัจฉียังโกรธยังน้อยใจ เมื่อมีผู้ติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังดีใจเมื่อมีผู้สรรเสริญผู้ที่ไปเข้าเดรัจฉียังดีใจ เมื่อมีผู้สรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังไม่ดีใจหนึ่ง อันนี้แหละภิกษุทั้งหลาย เรียกว่าเป็นเครื่องวัดในเรื่องที่สงฆ์ไม่ควรยินดีต่อผู้เคยเป็นเดียรถีย์ ผู้เคยเป็นเดียรถีย์ซึ่งไม่ทำให้เป็นที่พอใจอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายไม่ควรให้อุปสมบท ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้เคยเป็นเดียรถีย์ที่ทำให้เป็นที่พอใจนั้นคืออย่างไร คือไม่เข้าบ้านเช้าเกินไปไม่กลับออกมาสายเกินไปหนึ่ง ไม่ไปที่อยู่ของหญิงแพทยาหญิงม่ายสาวแก่บัณฑิตภิกษุณีหนึ่ง ช่วยเหลือกิจน้อยกิจใหญ่ ของภิกษุทั้งหลายหนึ่งมีความพอใจแรงกล้าในอุเทศปริปุจฉาอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาหนึ่ง เมื่อมีผู้ติเตียนผู้ไปเข้าเดียรถีย์ก็ไม่ดีใจ เมื่อมีผู้ติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็โกรธก็ไม่ดีใจ เมื่อมีผู้สรรเสริญผู้ที่ไปเข้าเดียรถีย์ก็โกรธก็ไม่ดีใจ เมื่อมีผู้สรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ดีใจหนึ่งอันนี้แหละภิกษุทั้งหลาย เป็นเครื่องวัดข้อที่น่าพอใจของผู้เคยเป็นเดียรถีย์ เป็นผู้เคยเป็นเดียรถีย์ซึ่งทำให้เป็นที่พอใจเช่นนี้ภิกษุทั้งหลายควรให้อุปสมบท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าผู้เคยเป็นเดียรถีย์เปลือยกายมา ก็ควรแสวงหาจีวรซึ่งมีอุปัชฌาย์เป็นรากเหง้า ถ้าเขายังไม่ได้โกนผมก็ควรบอกสงฆ์เพื่อทำพิธีโกนผม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกชฎิลที่เคยบูชาไฟมาขออุปสมบทควรให้อุปสมบทไม่ควรให้อยู่อบรมเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าพวกชฎิลเป็นพวกกรรมวาทีกิริยาวาที ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าสักยะที่เคยเป็น เดียรถีย์มาขออุปสมบทควรให้อุปสมบทไม่ควรให้อยู่ปริวาส ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราให้การบริหารอันไม่มีสิ่งใดกั้นกลางดังนี้ แก่ญาติทั้งหลายจบเรื่องผู้เคยเป็นเดียรถีย์และภานวานที่เจ็ดเพียงเท่านี้ ตอนนี้ไปเป็น ตอนนี้ไปว่าด้วยอันตรายิกธรรมและการบรรพชาของราชภัฏตามบาลีว่า ในคราวนั้นที่ประเทศมคธมีอาพาธห้าอย่างเกิดขึ้นมากคือโรคเรื้อนหนึ่งโรคฝีหนึ่งโรคกลากหนึ่งโรคหืดหนึ่งโรคมองข้อหนึ่งคนทั้งหลายถูกอาพาธห้าอย่างเบียดเบียนก็พากันไปหาหมอชีวกโกมารภัจบอกว่าขอท่านอาจารย์จงรักษาพวกข้าพเจ้า หมอชีวกตอบว่าเราเป็นผู้มีกิจธุระมากคือต้องรับใช้พระเจ้าพิมพิสารมคธราชด้วยรับใช้พวกนางนักสนมด้วยรับใช้พระสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประธานด้วยเราไม่อาจรักษาพวกท่านได้ คนทั้งหลายจึงกล่าวขึ้นว่าข้าแต่ท่านอาจารย์สมบัติทั้งสิ้นของข้าพเจ้าเป็นจงเป็นของท่าน ทั้งพวกข้าพเจ้าก็ขอเป็นทาสของท่านขอท่านจงช่วยรักษาพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด หมอชีวกจึงว่าเราเป็นผู้มีกิจธุระมากคือต้องรับใช้พระเจ้าพิมพิสารมคธราชด้วยต้องรับใช้พวก นางนักสนมด้วยรับใช้พระสงฆ์ที่พระพุทธองค์เป็นประธานด้วย เราไม่อาจรักษาพวกท่านได้ครั้งนั้น คนเหล่านั้นจึงคิดว่าพวกสมณะสักยบุตรนี้เป็นผู้มีความสุข สบายเสมอ บริโภคอาหารที่ดีๆแล้วก็นอนในที่นอนอันหาลงไม่ได้ พวกเราควรบรรพชาอยู่กับพวกสมณะสักยบุตรภิกษุทั้งหลายจักได้ทำนุบำรุงพวกเราด้วยหมอชีวกกุมารภัจจะได้รักษาพวกเราด้วย คิดกันดังนี้แล้วคนเหล่านั้นจึงพากันไปขอบรรพชาต่อภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุทั้งหลายก็ให้คนเหล่านั้นบรรพชาอุปสมบทพวกภิกษุก็ได้บำรุงคนเหล่านั้นด้วย เพียงหมอชีวกกุมารภัจก็ได้รักษาคนเหล่านั้นด้วยก็ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลาย เมื่อปฏิบัติภิกษุไข้เป็นอันมากก็มากไปด้วยการขอคือขอว่าท่านทั้งหลายจงให้อาหารสำหรับภิกษุไข้จงให้อาหารสำหรับผู้ปฏิบัติภิกษุไข้ ฝ่ายหมอชีวกกุมารภัจเมื่อรักษาพวกภิกษุไข้เป็นอันมาก ก็ทำให้เสียราชการบางอย่างไป มีบุรุษคนหนึ่งเป็นอาพาธห้าอย่างนั้นเข้าไปขอให้หมอชีวกกุมารภัจรักษาว่า ขอท่านจงช่วยรักษาข้าพเจ้าด้วยหมอชีวกกุมารภัจจึงว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มีกิจธุระมากคือต้องรับใช้พระเจ้าพิมพิสารมคธราชด้วยต้องรับใช้พวกนางนักสนมด้วยต้องรับใช้พระสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประธานด้วย เราไม่อาจรักษาท่านได้บุรุษนั้นจึงว่าข้าพเจ้าขอยกสมบัติทั้งสิ้นให้แก่ท่าน ขอท่านจงรักษาข้าพเจ้าด้วยหมอชีวกกุมารภัจก็ตอบเหมือนอย่างนั้นอีก บุรุษนั้นจึงคิดว่าพวกสมณะสักยบุตรนี้เป็นผู้มีความสุขสบายอยู่เสมอบริโภคอาหารดีๆ แล้วก็นอนในที่นอนอันหาลมไม่ได้เราควรจะบรรพชาอยู่กับพวกสมณะสักยบุตร พวกภิกษุจะได้ปฏิบัติเราด้วย หมอชีวกกุมารภัจจะได้รักษาเราด้วย เราหายโรคแล้วก็จักสึก ครั้นคิดดังนี้แล้วบุรุษนั้นก็ไปขอบรรพชาต่อภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายก็ให้บุรุษนั้นบรรพชาอุปสมบทภิกษุทั้งหลายที่ปฏิบัติพระภิกษุ ภิกษุทั้งหลายก็ปฏิบัติบุรุษนั้นด้วยหมอชีวกกุมารภัจก็ได้รักษาบุรุษนั้นด้วยบุรุษนั้นหายโรคแล้วก็สึกไป หมอชีวกกุมารภัจได้พบบุรุษนั้นสึกไปจึงถามว่าเธอบวชอยู่กับภิกษุทั้งหลายไม่ใช่หรือ บุรุษนั้นก็ตอบว่าใช่หมอชีวกจึงว่าเหตุไรเธอจึงทำอย่างนี้ บุรุษนั้นก็ได้เล่าเรื่องนั้นให้หมอชีวกกุมารภัจฟัง หมอชีวกกุมารภัจก็ติเตียนว่าอย่างไรพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจึงให้ผู้เป็นอาพาธห้าอย่างบรรพชา แล้วหมอชีวกกุมารภัจจึงไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าขออย่าให้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ให้ผู้เป็นอาพาธห้าอย่างบรรพชา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงทำให้หมอชีวกกุมารภัจได้ความรู้ความเห็นอันดีถือมั่นดีองอาจดีร่าเริงด้วยธรรมิกถา ลำดับนั้นหมอชีวกกุมารภัจจึงลุกขึ้นถวายบังคมลา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงถือเรื่องนั้นเป็นต้นเหตุ ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายไม่ควรให้อุปัชฌาย์ไม่ควรให้บรรพชาแก่ผู้เป็นอาพาธห้าอย่าง ภิกษุใดให้บรรพชาภิกษุนั้นต้องทุกกฎดังนี้สิ้นเนื้อความในพระบาลีเพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาคัมภีร์ทุติยสมันตปาสาธิกาว่าการให้อยู่อบรมห้าเดือนนั้นเรียกว่าติทิยปริวาสนี้ ติทิยปริวาสต้องให้แก่พวกเดรัจฉีคือพวกชีเปลือย พวกอาชีวกพวกอาเจลกะ ถ้าเดรัจฉีนั้นนุ่งห่มผ้าขาว หรือนุ่งห่มขนสัตว์ร้ายเป็นต้นหรือนุ่งเครื่องหมายเดรัจฉีอย่างใดอย่างหนึ่งมาไม่ควร ให้อยู่อบรม ผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวเป็นต้นก็ไม่ควรให้อยู่อบรม สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงการบรรพชาเป็นสามเณรไว้ในเบื้องต้นแก่ผู้นั้นด้วยคำว่า ให้โกนผมและหนวดก่อนดังนี้เป็นต้น ก็ เมื่อผู้ที่เคยเป็นเดรัจฉีนั้นยังอยู่ในท่ามกลางสงฆ์พวกภิกษุทั้งหลายจะให้บรรพชาไม่ควรบอกภิกษุทั้งหลายว่าท่านจงได้บรรพชาท่านจงเป็นอาจารย์ท่านจงเป็นอุปัชฌาย์เพราะภิกษุทั้งหลายที่ถูกว่ากล่าวอย่างนี้ถ้าเกลียดความเป็นอาจารย์อุปัชฌาย์สำหรับผู้นั้นก็จะไม่รับ คือบุรุษนั้นก็จะโกรธว่าภิกษุเหล่านี้เชื่อฟังเราแล้ว ก็จะไปเสีย เพราะฉะนั้นต้องนำบุรุษนั้นไปไว้แห่งแห่งหนึ่งแล้วจึงแสวงหาอาจารย์และอุปัชฌาย์ให้แก่บุรุษนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตั้งแม่บทไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้เคยเป็นเดรัจฉีย่อมทำให้เป็นที่พอใจ และไม่ทำให้เป็นที่พอใจด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ เพื่อแสดงข้อวัดแห่งการอยู่อบรมสำหรับผู้เคยเป็นเดียรถีย์ควรให้ติทิยปริวาสแก่ผู้มีกำเนิดเป็นนิครนเท่านั้น ไม่ควรให้แก่พวกอื่นคำว่าเข้าไปบ้านเช้าเกินไปนั่นคือเข้าไปบิณฑบาตตั้งแต่ในเวลาภิกษุทั้งหลายทำวัด คำว่ากลับออกมาสายนักนั้นคือเมื่อนั่งสนทนาเรื่องไม่มีประโยชน์กับผู้อยู่กับผู้หญิงชายทารกทาริกาเป็นต้น ทารกทาริกาเป็นต้นในเรือนตระกูลทั้งหลายอยู่นั่น เมื่อภิกษุทั้งหลายฉันอาหารในที่นั้นนั้นแล้วเก็บบาตรจีวรไว้แล้วทำกิจวัตรต่างๆมีการเล่าเรียนสอบถามเป็นต้นหรือไปหาอยู่ในที่สงัดแล้วภิกษุนั้นจึงมา ภิกษุนั้นก็ไม่ทันได้ทำอุปัชฌายวัตรอาจาอาจาริยวัตร พอมาถึงก็เข้านอนทีเดียวคำว่าผู้เคยเป็นเดียรถีย์ทำอย่างนี้จัดว่าไม่ทำข้อวัดของผู้อบรมให้บริสุทธิ์ได้ สิ้นเนื้อความในอรรถกถาที่ควรยกมาแสดงเพียงเท่านี้ส่วนเนื้อความในฎีกานั้นก็ไม่มีคำใดควรยกมาแสดงจึงเป็นอันว่าจบพระวินัยเทศนากัณฑ์นี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้